วินัยของผู้ครองเรือน สิงคาลกสูตร ตอนที่สามสิบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสต่อไปว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร คนชักชวนในทางฉิบหาย ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่คือ ชักชวนให้ดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหนึ่ง ชักชวนให้เที่ยวตามตรอกต่างๆ ในเวลากลางคืนหนึ่ง ชักชวนให้ดูมหรสพหนึ่ง ชักชวนให้เล่นการพนัน อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหนึ่ง ดูก่อนคฤหบดีบุตร คนชักชวนในทางฉิบหาย ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่เหล่านี้แล พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณภาษิตนี้แล้ว จึงตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า บัณฑิตผู้รู้แจ้งมิตรสี่จำพวกเหล่านี้ คือ มิตรปอกลอกหนึ่ง มิตรดีแต่พูดหนึ่ง มิตรหัวประจบหนึ่ง มิตรชักชวนในทางฉิบหายหนึ่ง ว่าไม่ใช่มิตรแท้ พึงเว้นเสียให้ห่างไกล เหมือนคนเดินทาง เว้นทางที่มีภัยเฉพาะหน้าฉะนั้น
มิตรปลอมหรือมิตรเทียมดูเหมือนกับเป็นมิตรแต่ก็ไม่ใช่มิตร ลักษณะของมิตรประเภทนี้ก็คือชักชวนไปในทางชั่ว ชักชวนไปในทางหายนะ ซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน เป็นการทำลายประโยชน์สุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า ท่านให้ดูมิตรประเภทนี้จากการชักชวนสี่ประเภทด้วยกัน หนึ่ง ชักชวนให้ดื่มน้ำเมา สอง ชักชวนให้เที่ยวกลางคืน สาม ชักชวนให้ดูการเล่นมหรสพต่างๆ สี่ ชักชวนให้เล่นการพนัน ลักษณะของมิตรชักชวนไปในทางชั่วประเภทที่หนึ่งคือชักชวนให้ดื่มน้ำเมา เพราะโทษของการดื่มน้ำเมานั้นก็คือ หนึ่ง ทำให้เสียทรัพย์ สอง ก่อทะเลาะวิวาท สาม ทำให้เกิดโรค สี่ มักถูกติเตียน ห้า ไม่รู้จักอาย หก บั่นทอนกำลังปัญญา ดื่มน้ำเมาทำให้เสียทรัพย์หรือเสียเงินก็เพราะว่า จะต้องเสียเงินซื้อสุราและเมรัย ไม่ว่าจะเป็นเราซื้อหรือเพื่อนซื้อก็ต้องเสียเงินเหมือนกัน ถ้าไม่ซื้อแต่หมักเองทำเอง หรือต้มกลั่นเอง แม้อย่างนั้นก็เสียเงินเหมือนกัน เพราะว่าขณะดื่มก็ไม่ทำงาน หรือจะทำงานด้วยจะดื่มด้วยก็ทำให้เสียงาน เสียงานทั้งที่เป็นงานของตัวเองและงานของคนอื่น จะเป็นงานของเอกชนหรืองานราชการก็ตาม เมื่อทำงานให้เกิดความเสียหายก็ต้องถูกลงโทษ อาจจะถึงขั้นถูกไล่ออกจากงาน เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องเสียเงินเสียรายได้ประจำ อีกอย่างหนึ่งเมื่อเมาแล้วก็ทำงานไม่ได้ เงินใหม่ก็ไม่เกิดขึ้น เงินเก่าที่มีอยู่ก็หมดไปตามลำดับ ถ้าไม่ดื่มในเวลาทำงานแต่ดื่มในเวลาเลิกงานก็เสียเงินเหมือนกัน เมื่อดื่มหลังเลิกงานแล้ว เมาค้างก็ทำให้งานพรุ่งนี้เสียหาย แม้จะไปทำงานได้แต่ก็ทำให้งานขาดประสิทธิภาพ โทษของการดื่มน้ำเมาในข้อที่สองก็คือก่อทะเลาะวิวาท เพราะว่าการดื่มสุรานั้นทำให้ขาดสติ ขาดความรับผิดชอบชั่วดี ทำให้พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด กระทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำ ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี เมื่อพูดขัดคอกัน พูดขัดแย้งโต้เถียงกัน ก็ทะเลาะกัน บางครั้งก็ทำร้ายร่างกายกัน ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันจนบาดเจ็บหรือล้มตายก็มี โทษของการดื่มสุราในข้อที่สามก็คือทำให้เกิดโรค เช่น ทำให้เกิดแผลในกระเพาะลำไส้ ตับถูกทำลาย ความจำไม่ดี กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง ทำให้เลือดจาง ทำให้การแข็งตัวของเลือดบกพร่อง ตับอ่อนอักเสบ เป็นโรคซึมเศร้า วิตกกังวล เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง เป็นโรคจิตโรคประสาทเป็นต้น โทษของสุราในข้อที่สี่ก็คือถูกติเตียน เมื่อพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะขาดสติ ด่าว่าหรือทำร้ายเบียดเบียนบุคคลอื่น ทั้งผู้ที่มีพระคุณและผู้ที่ไม่มีพระคุณ ก็ย่อมจะทำให้เสียชื่อเสียง เสื่อมจากความนับถือ มักจะได้รับการติเตียนจากบุคคลทั่วไปว่าเป็นคนขี้เมา เป็นคนไร้คุณค่าเชื่อถือไม่ได้ โทษของการดื่มน้ำเมาในข้อที่ห้าก็คือไม่รู้จักอาย เมื่อเมาขาดสติแล้วก็พูดในสิ่งที่น่าละอาย ในเวลาปกติไม่กล้าพูด ทำในสิ่งที่น่าละอาย ทำในสิ่งที่น่าติเตียน ซึ่งคนทั่วๆไปเขาไม่ทำ เช่น เปิดเสื้อผ้า เปิดเผยอวัยวะที่ควรปกปิดเป็นต้น โทษของการดื่มน้ำเมาในข้อที่หกก็คือ บั่นทอนกำลังปัญญา การดื่มสุราเป็นประจำนั้น ทำลายระบบประสาท ทำลายระบบสมอง ทำให้ระบบสมองและระบบประสาทนั้นเสื่อมลง ความจำเสื่อม ความคิดไม่ว่องไว ความคิดช้าลง เมื่อเมาแล้วจะเรียน จะอ่าน จะเขียน จะท่องจำ หรือจะพิจารณาสิ่งผิดถูก หรือพิจารณาสิ่งผิดชอบชั่วดีก็ลำบาก เมื่อขาดสติเสียแล้วการกระทำการพูดการคิดก็ย่อมจะไม่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง เพื่อนที่ชักชวนให้ดื่มน้ำเมานั้นจึงเป็นเพื่อนที่ไม่ใช่มิตรแท้ เป็นมิตรเทียมเป็นมิตรปลอม เพราะทำให้เกิดความประมาทในทรัพย์สิน ประมาทในการกระทำ ประมาทในชีวิตความเป็นอยู่ ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม ปล่อยชีวิตไปตามอำนาจของความอยาก เหมือนเป็นการชักชวนให้ทำลายโภคสมบัติที่มีอยู่ให้หมดสิ้นไป มิตรชักชวนในทางชั่วประเภทที่สองก็คือชักชวนให้เที่ยวกลางคืน โทษของการเที่ยวกลางคืนหกประการก็คือ หนึ่ง ชื่อว่าไม่รักษาตัว สอง ชื่อว่าไม่รักษาลูกเมีย สาม ชื่อว่าไม่รักษาทรัพย์สมบัติ สี่ เป็นที่หวาดระแวงของคนทั้งหลาย ห้า มักถูกใส่ความ หก ทำตนให้ลำบาก หนึ่ง ไม่รักษาตัวเองก็คือ ภายในเวลาค่ำคืนนั้นมีมากมายไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ มักประสบอันตรายต่างๆ ประสบอันตรายจากอุบัติเหตุ ประสบอันตรายจากศัตรู จากโจรผู้ร้าย หรือจากสัตว์ร้ายต่างๆ ถ้าไม่เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ก็เป็นเหตุทำให้เสียสุขภาพด้วย สอง ชื่อว่าไม่รักษาลูกและเมีย เพราะเมื่อทิ้งบุตรและภรรยาไว้ที่บ้าน อันตรายหรือความจำเป็นเกิดขึ้นก็ช่วยไม่ทันช่วยไม่ได้ เหมือนไม่รับผิดชอบต่อลูกและเมียจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ช่าง หากตัวเองประสบอุบัติเหตุหรือถูกทำร้ายทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ใครจะรับผิดชอบดูแลลูกเมีย ก็ได้ชื่อว่าทอดทิ้งไม่รักษาลูกและเมียนั่นเอง สาม ชื่อว่าไม่รักษาทรัพย์สมบัติ เพราะไปเที่ยวก็ต้องเสียเงิน เงินที่มีอยู่ก็หมดไป เงินที่ยังไม่มีก็ไม่เกิดขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งเมื่อตนไม่อยู่บ้าน มีแต่ลูกและเมียเท่านั้น โจรผู้ร้ายก็ได้ช่องได้โอกาสทำการลักขโมยปล้นจี้ได้ การไปเที่ยวกลางคืนบ่อยๆนั้นทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ จะทำให้สุขภาพไม่ดีเสียสุขภาพ เป็นบ่อเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บ ก็ต้องเสียเงินรักษาพยาบาล ขณะเจ็บป่วยก็หาเงินไม่ได้ ซ้ำร้ายต้องเสียเงินรักษาพยาบาลอีก ก็ได้ชื่อว่าไม่รักษาทรัพย์สมบัตินั่นเอง โทษของการเที่ยวกลางคืนในข้อที่สี่ก็คือ เป็นที่หวาดระแวงของคนทั้งหลาย คนทั่วไปก็มักสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพ ก่อให้เกิดความสงสัยว่าอาจจะเป็นโจรผู้ร้าย ผู้ไปเที่ยวกลางคืนจึงไม่เป็นที่ไว้วางใจของใคร ก่อให้เกิดความหวาดระแวง ก่อให้เกิดความสงสัยไปในทางไม่ดี หากมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในที่ที่ไปเที่ยว ก็อาจจะต้องถูกสงสัยว่าเป็นผู้ร้าย หรือผู้ที่กระทำความผิดนั้นๆก็ได้ โทษของการเที่ยวกลางคืนข้อที่ห้าก็คือมักถูกใส่ความ นอกจากจะเป็นที่หวาดระแวงหรือสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพเป็นผู้ร้าย เป็นผู้ที่ไปปล้นไปจี้ หรือฉกชิงวิ่งราวแล้ว หากมีเหตุเช่นนั้นเกิดขึ้นจริงๆ อาจจะถูกใส่ความว่าเป็นมิจฉาชีพจริงๆ เป็นผู้ร้ายจริงๆ ไปปล้นเข้ามาหรือไปจี้หรือไปฉกชิงวิ่งราวมาจริงๆ หากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นในที่ที่เราไปเที่ยวจริงๆ แม้เราจะไม่ได้กระทำสิ่งเหล่านั้น ก็ยากที่จะหาพยานมายืนยันในความบริสุทธิ์ เพราะเป็นยามค่ำคืน น้อยคนที่จะรู้เห็นว่าเท็จจริงประการใด โทษของการเที่ยวกลางคืนในข้อที่หกก็คือได้รับความลำบาก คือทำตัวเองให้ลำบาก ลำบากทั้งเรื่องการเงินที่จะจับจ่าย ลำบากทั้งเรื่องในการเดินทางในเวลากลางคืน ภัยอันตรายในเวลากลางคืนก็มาก ลำบากทั้งเรื่องการหลับนอน ลำบากทั้งร่างกายและจิตใจ แม้ตัวเองจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่ก็ลำบากใจทุกข์ใจ เมื่อทำให้คนอื่น เช่น ลูกและเมียต้องทุกข์กังวลในพฤติกรรมของตนเอง มิตรชักชวนในทางชั่วประเภทที่สามก็คือ ชักชวนให้ไปดูมหรสพ ชักชวนให้ไปดูการเล่นต่างๆ มีมหรสพที่ไหนมีการละเล่นที่ไหนก็ชวนไปที่นั่น ชวนให้คลั่งไคล้หลงไหลในการดูมหรสพในการดูการละเล่นต่างๆ ทิ้งครอบครัวทิ้งการงานติดตามดูการแสดงในที่ทุกหนทุกแห่ง หมกมุ่นในมหรสพหมกมุ่นในการแสดง ทั้งหมกมุ่นในตัวผู้แสดงทั้งดาราหรือนักแสดงเหล่านั้น ติดตามไปเป็นแฟนคลับ ติดตามไปเป็นพ่อยกและแม่ยก ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวที่ไหนแสดงที่ไหน หรือแสดงแล้วจะแสดงอีกเมื่อไหร่ ก็ชวนกันติดตามอย่างคลั่งไคล้หลงไหล ขณะที่ติดตามไปนั้นก็ต้องใช้เงิน เงินที่มีอยู่ก็หมดไปตามลำดับ เงินใหม่ที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น เราติดตามไปดูเข้าหาเงิน แต่เราเป็นฝ่ายเสียเงิน เงินในกระเป๋าของเราไม่เพิ่มขึ้น มีแต่เงินออกจากกระเป๋า เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งสุขภาพ เพื่อนที่ชักชวนให้ไปดูมหรสพ ชักชวนให้ไปดูการเล่นนั้น จึงเป็นการชักชวนให้เกิดความเสียหายแก่โภคสมบัติโดยตรง มิตรที่ชักชวนไปในทางชั่วประเภทที่สี่ก็คือ ชักชวนให้เล่นการพนัน ชักชวนให้เล่นการพนันที่มีการต่อรองมีได้มีเสีย ส่วนมากแล้วจะเสียมากกว่าได้ ได้บ้างเป็นบางครั้งบางคราว แต่เสียเป็นส่วนมาก เป็นการชักชวนให้ติดการพนัน หรือชักชวนให้หวังรวยทางลัด ชักชวนให้จิตใจมัวเมาลุ่มหลงฝักใฝ่ในการพนัน ซึ่งมีประเภทการพนันมากมายสารพัด ที่คิดวิธีเล่นขึ้นมาเพื่อที่จะมอมเมาให้ลุ่มหลง ให้ผู้เล่นมีความหวังว่าจะรวยในเวลาข้ามคืน เมื่อตื่นขึ้นมาก็จะกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้โดยไม่ต้องทำงานอื่นให้ลำบาก สำหรับโทษของการเล่นการพนันนั้นท่านแสดงไว้หกประการคือ หนึ่ง เมื่อชนะย่อมก่อเวรย่อมสร้างศัตรู สอง เมื่อแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ สาม ทรัพย์ย่อมเสียหาย สี่ ไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำ ห้า เป็นที่ดูหมิ่นของเพื่อนฝูง หก ไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วย หนึ่ง เมื่อชนะย่อมก่อเวรหรือสร้างศัตรู เพราะว่าเมื่อชนะนั้นผู้แพ้ย่อมผูกใจเจ็บ แม้เคยเป็นเพื่อนกันก็มีความรู้สึกเหมือนกับเป็นศัตรู เมื่อผูกใจเจ็บแล้วก็ต้องการที่จะแก้แค้นต้องการที่จะเอาคืน จิตก็พยาบาทจองเวร ส่วนตัวผู้ชนะนั้นก็เป็นการสร้างเวรสร้างภัยให้แก่ตัวเองเหมือนกัน เพิ่มโลภะมากขึ้น หวังรวยมากขึ้น มองเห็นช่องทางรวยง่ายๆ เพิ่มโมหะมากขึ้น ทำให้มองเห็นแต่ช่องทางที่จะรวย เมื่อได้แล้วก็อยากจะเล่นตลอดไปไม่มีหยุด เมื่อเล่นไม่เลิกในที่สุดก็หมดตัว โทษประการที่สองก็คือแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ การเล่นการพนันนั้นมีแพ้มีชนะมีได้มีเสียก็จริงอยู่ แต่แพ้มากกว่า หรือเสียมากกว่า เมื่อแพ้หรือเงินเสียไปแล้วก็ย่อมผูกเวรเสียดายเงิน เมื่อแพ้แล้วเมื่อเสียเงินแล้วก็ต้องการที่จะแก้คืนเลยถลำลึก ยิ่งถลำลึกยิ่งเสียหายหนักมากขึ้นก็เสียดายมากขึ้น โทษประการที่สามก็คือ ทรัพย์ย่อมเสียหาย การเล่นการพนันนั้นเหมือนนำทรัพย์นำสมบัติไปทิ้งลงเหว เริ่มจากน้อยๆไปหามาก เสียแล้วก็ต้องการเอาคืน เล่นต่อไปทุ่มต่อไป ที่เล่นต่อไปนั้นโดยหวังว่าจะได้คืน เพราะเคยชนะ เพราะเคยได้มาก่อน เมื่อเล่นจนเงินหมดก็หยิบยืมเป็นหนี้หรือไม่ก็จำนองจำนำเพื่อที่จะนำเงินนั้นมาถอนทุนคืน โดยหวังว่าถ้าถอนทุนคืนได้ก็จะใช้หนี้ให้หมด ส่วนมากของที่นำไปจำนองหรือนำไปจำนำนั้นจะหมดไปเสียก่อนที่จะได้คืน โทษของการเล่นการพนันในข้อที่สี่ก็คือไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำ เมื่อยืมบ่อยๆไม่มีคืนก็หมดความเชื่อถือหมดความไว้วางใจ อาชีพการเล่นการพนันนั้นเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง เพราะคนที่เล่นการพนันคนที่หมกมุ่นในการพนันนั้นการงานหลักก็ไม่สนใจที่จะทำ หรือทำก็ทำแบบขอไปที เพราะจิตใจพะวงอยู่กับการเล่นการพนันนั้นๆ คำพูดของคนที่เล่นการพนันจึงไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำ โทษของการเล่นการพนันในข้อที่ห้าก็คือเป็นที่ดูหมิ่นของเพื่อนฝูง เพราะเมื่อหมดความเชื่อถือหมดความไว้วางใจหมดความนับถือแล้ว เพื่อนฝูงก็สบประมาท นินทาลับหลังว่าเป็นนักการพนัน เป็นคนที่ไม่มีหลักประกันในชีวิต หรือดูหมิ่นว่าเป็นคนล้มเหลวไร้สาระ โทษของการเล่นการพนันในข้อที่หกก็คือไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วย คนที่ประสงค์จะแต่งงานด้วยนั้นก็อาจจะเป็นผู้ที่ชอบเล่นการพนันด้วยกัน เพราะผู้ชายทั่วๆไปก็ไม่ประสงค์จะแต่งงานกับผู้หญิงที่เล่นการพนัน ผู้หญิงที่ดีๆทั่วๆไปก็ไม่ประสงค์จะมีสามีที่เป็นนักเล่นการพนัน ประสงค์จะแต่งงานกับคนที่มีอาชีพสุจริต ตั้งใจทำมาหากิน หวังฝากชีวิตและอนาคตไว้กับคนที่มีการงานที่มั่นคง มีความรับผิดชอบ แม้บิดามารดาก็หวังจะให้ลูกชายลูกสาวแต่งกับคนที่ตั้งใจทำมาหากิน มีอนาคตมีอาชีพ เพราะสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัว สามารถที่จะรักษาทรัพย์สมบัติไว้ได้ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ การชักชวนของมิตรปลอม มิตรเทียม หรือคนที่ไม่ใช่มิตรแท้ ก็คือชักชวนไปในทางอบายมุข ซึ่งเป็นการชักชวนไปสู่ทางแห่งความหายนะของทรัพย์สมบัติ การชักชวนของคนประเภทนี้จะได้ชื่อว่าเป็นการชักชวนด้วยความหวังดี ชักชวนด้วยความเป็นมิตรแท้ก็หามิได้ เพราะชักชวนไปสู่ความหายนะไปสู่ความเสื่อมจากโภคสมบัติในปัจจุบันในโลกนี้ และสมบัติในโลกหน้า ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในปัจจุบันก็หมดไปเสื่อมไปสิ้นไปไม่เจริญขึ้น ที่ยังไม่มีก็ไม่มีไม่เกิดขึ้น เหมือนกับนำสมบัติที่มีอยู่ทั้งหมดนั้นไปทิ้งลงเหว หรือนำทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นั้นไปเผาไฟทิ้ง แม้สมบัติคือร่างกายที่บิดามารดาให้มาก็นำไปทิ้งลงเหวแห่งอบายมุข เพราะทำให้ตัวเองหมดคุณค่าหมดราคาของความดี เป็นที่ดูหมิ่นดูแคลนของคนทั่วไป เสื่อมจากสมบัติในโลกหน้าก็คือ เมื่อจิตหมกมุ่นไปด้วยการดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืน เที่ยวดูการเล่น เล่นการพนัน ก็เป็นการสะสมอกุศลเหตุ คือเหตุแห่งความเศร้าหมอง เหตุแห่งความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นที่จิตในขณะนั้นและในขณะจิตต่อๆไป ชีวิตความเป็นอยู่ก็เต็มไปด้วยอกุศล เต็มไปด้วยความเร่าร้อน เมื่อจิตประกอบไปด้วยอกุศล ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี ก็ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีเช่นกัน เมื่อละจากโลกนี้ด้วยจิตอันประกอบไปด้วยอกุศลนั้น อกุศลวิบากก็เป็นเหตุทำให้เกิดในที่ที่เดือดร้อน ทำให้เกิดในที่ที่หาความสุขความเจริญไม่ได้ คือเกิดเป็นสัตว์นรก หรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเกิดเป็นเปรต หรือเกิดเป็นอสุรกาย ซึ่งไม่ใช่สุคติ คือที่ไปเกิดอันเป็นสุข ได้แก่เกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์หกชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่ง เมื่อประพฤติปฏิบัติตามคำชักชวนของมิตรปฏิรูป คือมิตรปลอมหรือมิตรเทียมนั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำลายประโยชน์สุขทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้า ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสให้ผู้ที่ครองเรือน เมื่อปรารถนาซึ่งประโยชน์และความสุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าแล้ว พึงเว้นจากการคบมิตรเทียม คือมิตรชักชวนในทางชั่วตามที่ได้กล่าวมาแล้ว